สวัสดีครับ อันนี้คือกิ่งองุ่นที่เราได้ปักชำเอาไว้นะครับ สวนองุ่นสวยหน้าร้านโอเค หน้าบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้เราได้ปักชำกิ่งองุ่นไว้นะครับ อายุได้สี่สิบห้าวันแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมานะครับ สามารถที่จะนำลงไปปลูกลงดินได้แล้วนะครับ บางต้นก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็บางต้นก็แตกยอดออกมามีช่อดอกด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ ช่อดอกครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็ปักชำมาได้พอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ที่จะสามารถที่จะลงดินได้แล้วครับ ครับสำหรับองุ่นที่เราปักชำนะครับ ตอนนี้แตกยอดออกมาพร้อมที่จะลงดินได้แล้วครับ สวนองุ่นสวยหน้าร้านโอเค หน้าบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับ สวัสดีครับ